คนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมากับคลิปที่ออกแนวดูแบบว่า คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราอะคนที่เขาคิดแบบร้ายๆกับเราช่วงนี้เขาจะสามารถทำอะไรเราได้ไหมเรามีสิ่งที่ต้องระวังไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะตั้งสมาธิแล้วนึกถึงบางคนอาจจะไม่แบบว่าระบุตัวตนก็ได้แค่คนที่คิดร้ายกับฉันคนที่คิดไม่ดีกับฉันช่วงนี้แบบเขาต้องทำอะไรหรือฉันต้องระวังอะไรไหมประมาณนี้ก็ได้นะคะนี่กองที่1กองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลย1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าเอาละค่ะมาถึงกองที่1สีแดงแรงฤทธิ์ คนที่เลือกกองนี้บางคนอาจจะมีบรรยากาศคุกรุ่นของการปะทะคารมกันมาหมาดๆก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ เอามาดูซิว่า ช่วงนี้คนที่คิดร้ายกับคุณคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาจะสามารถทำอะไรคนกองนี้ได้ไหม เปิดมาเลยตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมขอ5ใบ มาดูซิว่าคนที่คิดไม่ดี คนที่คิดร้ายกับเราช่วงนี้จะทำอะไรเราได้ไหม โอ้ยคนกองนี้มาดามว่ามาดามไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรนะคะเพราะว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบฉันก็สู้คนนะฉันก็สู้คนเธอร้ายมาฉันร้ายกลับนะจ๊ะปากแจ๋วได้อยู่เหมือนกันนะคนกองเนี้ย บางทีไม่ได้ไปแค่ปากนะคะมาดามอย่างอื่นก็ไปด้วยนะจ๊ะฉันเชื่อค่ะฉันเชื่อเป็นคนที่แต่ว่าให้ระวังนิดนึงอารมณ์เราค่อนข้างที่จะหุนหันพลันแล่นค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรโมโหง่ายโกรธง่ายนิดหน่อยนะถ้าเกิดมันแบบว่ามันหลุด feel แล้วอะมันหลุดแล้วจริงๆก็คือไปเลยอะ แต่จริงๆอะหน้าไพ่บอกว่าเราเป็นคนจิตใจดีนะคะเชื่อได้ปะเนี่ย <laughs> คนกองที่หนึ่งแม้ว่าจะอารมณ์บอกว่าเฮ้ยร้ายมาร้ายกลับดีมาก็ดีกลับได้เหมือนกันเป็นคนค่อนข้างที่จิตใจดี มองโลกในแง่ดีที่สุดมากที่สุดก่อนแล้วถึงจะร้ายถ้าเกิดแบบ เราคิดว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจหรอกเอาจริงๆพื้นฐานเรารู้สึกว่าคนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะมองโลกด้านบวกเนาะอาจจะไม่ได้พร้อมบวกตลอดเวลาแต่เรารู้สึกว่าคุณมีจิตไมตรีดีแล้วก็รู้สึกว่าเราคิดดีกับคนอื่นคนอื่นก็ต้องคิดดีกับเราสิ เป็นคนชอบทำบุญทำทานนู่นนี่นั่นช่วยเหลือคนอื่นเราเป็นคนที่น่ารักอารมณ์ประมาณเนี้ย มาดูอีกว่าเป็นไง ถ้าเกิดคนที่คิดไม่ดีกับเราเขาจะทำอะไรเราได้ไหม เอาจริงๆหลายๆครั้งที่เราทำให้คนอื่นอะบางทีเราทำดีมากเกินไปแต่เขาไม่เห็นค่าและการตอบรับมันอาจจะไม่โอเคลึกๆแล้วเราก็เสียใจนะกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ทำนะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่โอเคอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีการเสียใจ มีการผิดหวังบางอย่างอยู่ แต่ถามว่าแคร์ไหมตัวแม่ไม่ได้แคร์นานนะคะ อาจจะเสียใจแบบว่า เฮ้ย คนนี้ฉันให้ใจนะ คนนี้ฉันทำด้วยใจนะ แบบว่าฉันก็ไม่ได้หวังผลอะไร แต่ทำไมเขาถึงหักหลังฉัน เขาถึงทำไม่ดีกับฉัน แต่ถามว่าผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งอะ มันเหมือนคุณก็รู้สึกว่าก็เรื่องของเธอ จริงๆจะพูดคำหยาบแหละ <laughs> เกิดจะพูดคำหยาบแล้ว ก็เรื่องของเธอตัวแม่จะแคร์เพื่อคุณก็ไม่ได้แคร์นะคะ แล้วก็ตัวคุณก็เขาเรียกว่าอะไร พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะไปต่อได้ แล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในเมื่อเราเป็นคนดีมันก็ต้องดึงดูดพลังงานดีๆ คนชั่วทำอะไรได้ไหมอาจจะถามนะว่าคนชั่วทำอะไรได้ไหมในช่วงนี้ เรารู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะ เนื่องด้วยคุณอะเป็นคนที่อาจจะมีคนอื่นรัก มีคนเมตตา มีคนคอยคุ้มครองคอยดูแลอยู่ด้วยก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรมีพรรคมีพวกอยู่ ไม่ได้ออกแนวหัวเดียวกระทิมรีบนะคะ แล้วก็ บางสิ่งบางคนอ่ะอาจจะทำบุญทำทานบ่อย แล้วก็ผลบุญเหล่านั้นก็ค่อยๆช่วยเหลือคุณอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะทำ5นะ แต่ว่าผลที่ได้อะมันอาจจะได้แค่1ได้แค่2อะไรเงี้ยมันไม่ได้เต็มที่ 5% เท่านั้นเรารู้สึกว่าแล้วก็ไอ้ที่เขาทำได้คุณก็สามารถแก้ทางได้แก้ต่างได้ ก็อย่างที่บอกนะคุณสู้คนอยู่แล้วอะดังนั้นถ้าเกิดจะมองนะว่าเขาจะทำอะไรได้เยอะไหมทำให้เสียใจไหมอาจจะมีอารมณ์เสียใจบ้างน้อยใจบ้าง แต่ลึกๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ดวงคุณค่อนข้างเด่นน่ะใครทำอะไรยากเอาบอกเลยในช่วงนี้ใครทำอะไรยาก ค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างดูแลปกป้องบางทีอาจจะมีแฟนคลับเพื่อนเนาะคนใกล้ชิดคน support อยู่ได้ด้วยนะคะ จริงๆอ่ะบางทีไม่ต้องการคน support ก็ได้คน support คนเองตัวเองได้อยู่แล้วเต็มที่เป็นตัวแม่ <laughs> เอามาดูซิว่าแล้วไพ่จะเตือนอะไรในช่วงนี้5ใบ จะถามว่าทำได้ไหมทำได้นิดหน่อยนะไม่ได้เต็มที่นะแล้วก็คุณก็แก้ต่างได้แก้ทางได้แถมเอากลับซะเผ็ดเชียว เอามาดูซิ ว่าในช่วงนี้มีอะไรต้องระวังเพิ่มอีกไหมขอ5ใบ แต่ว่าเรื่องของการยืมเงินในช่วงนี้ไม่ควรออกเงินให้ก่อนหรือให้ยืมเงินกับใครง่ายๆนะคะฉันบอกเลยนะจ๊ะอาจจะมีการผิดหวังนะคะดังนั้นถ้าเรื่องเงินบอกเพิ่มเลยว่าสัญญาณไม่ดีงดคุยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายญาติมิตรทั้งหลายแหล่เลิกคุยเรื่องเงินค่ะ แต่ถ้าคุณแบบว่ามีเงินสายเปย์พร้อมที่จะรู้สึกว่าเสียเงินก้อนนี้ไปฉันก็ไม่เดือดร้อนอันนั้นให้ได้ก็แล้วแต่คุณนะจ๊ะ มาดูซิว่าสิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้คืออะไร ด้วยความที่เราอาจจะมีช่วงนี้แบบว่าดูโดดเด่นเนาะดูมีเสน่ห์ดังนั้น การกระทำบางอย่างของเรามันอาจจะไปเตะตาคนอื่นเขาเกินไปนึกออกว่ามีคนหมั่นไส้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ปะก็คนมันสวยคนมันหล่อคนมันแบบว่า หน้าที่การงานค่อนข้างดีอะไรก็ออกมาดีอะนึกออกปะ แต่ให้ระวังนิดนึงคนกองนี้ก็คือระวังการพูดคำจานิดนึงนะคะคำพูดกันจา การแสดงออกบางครั้งเราออกแนวแบบขวานผ่าซากมากเกินไป ดูปากคอแล้วร้ายมากเกินไป มันอาจจะทำให้คนเขาฟังแล้วแบบ แปลงผิดอะนึกออกปะไปเข้าใจเราผิดแล้วอาจจะมีการผิดใจเกิดขึ้นกันได้ว่าเอ๊ะแอบด่าฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แอบว่าฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็บางคนนะเก็บสีหน้าท่าทางไม่ค่อยอยู่ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ แต่โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่ต้องระวังอะตัวคุณก็เป็นคนที่ระวังตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรมาทำร้ายหรือมากระทบได้ง่ายอยู่แล้วนะคะจากหน้าไพ่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาจะพูดจะสอนใครก็ดูให้ดีนิดนึงนะแม้ว่าเราเป็นคนมีความรู้มีความสามารถหรือมีตรรกะบางความคิดบางอย่างที่อาจจะขัดแย้งกับคนอื่นไปบ้างแต่บางทีไม่จำเป็นต้องพูดหมดที่เราคิดไม่จำเป็นต้องพูดหมดที่เราแบบว่าอยากนำเสนอก็ได้ รอจังหวะรอโอกาสดูให้ดีก่อนนะจ๊ะจริงๆคนกองนี้ฉันรู้สึกว่าวางตัวเป็นอยู่แล้วอะ เอาขอโทษนะคะเอามาดูไพ่รูนซิว่าอยากจะเตือนอะไรกับคนกองนี้อีกคะในช่วงนี้ขอ3ใบ แล้วก็ให้ระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไว้ด้วยนะเล็กน้อยนะจ๊ะ อ่ะ บอกเลย ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังน่าจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุซะมากกว่ายังไงก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะจ๊ะอาจจะมีอะไรเสียอะไรพังอะไรหายหรือมีการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันจะมีการเข้ามาแล้วก็ออกไปของปัญหาอย่างฉับพลันและรวดเร็วนะจ๊ะเรามองว่าไม่ได้อยู่กับเรานานหรอกในที่นี้อาจจะหมายถึง อารมณ์โมโหอารมณ์วีนเหวี่ยงได้ด้วยเหมือนเข้ามาสร้างให้เราแบบว่าหงุดหงิดอะบางทีอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ช่วงนี้คนกองนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายด้วยยังไงให้ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าขับรถขับลายังไงก็ระวังอุบัติเหตุบางอย่างไว้ด้วยนะแต่ละคนกองนี้นะถ้าทำบุญได้แนะนำให้ช่วยเหลือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรประสบเหตุไม่คาดคิดเจอปัญหาติดขัดไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบว่าสมมติน้ำท่วมอะไรให้ช่วยได้บริจาคได้แล้วก็ บริจาคโลงศพได้หรือว่าบริจาคเลือดได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ค่อยๆคิดมีสติกับทุกเรื่องนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะไปแล้วนะจ๊ะเช้า ค่ะมาถึงกองที่2นะคะตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะฟังเพื่อความบันเทิง เอามาดูซิว่าคนที่คิดร้ายกับเราคิดไม่ดีกับเราช่วงนี้เขาจะทำอะไรคนกองนี้ได้ไหม ขอ5ใบค่ะ จริงๆเรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็ ออกแนวแบบว่าวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนประมาณแบบว่าเอ้ยถ้ามีคนคิดร้ายก็คงทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ฉันเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดว่าทุกคนที่ เรารู้จักทุกคนที่เราแบบว่าให้ใจเขาคงแบบไม่ได้คิดร้ายหวังร้ายอะไรกับเราสักเท่าไหร่หรอก จริงๆเรียกว่าอย่าว่ามองโลกในแง่ดีเลยเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลยมากกว่า <laughs> กับคนอื่นนะนึกออกปะ แล้วก็ในใจลึกๆมองว่าคงไม่มีหรอกค่ะหรือถ้าจะทำก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกค่ะอารมณ์ประมาณนี้มันไม่มีเรื่องอะไรที่ให้เขาทำอ่ะ อารมณ์แบบไม่ได้คิดลึกซึ้งไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้นะสำหรับบางคนนะ หมุนเวียนนะจ๊ะแล้วก็แจ็คพอต ภาระ ครอบครองคันรองแล้วก็แรงดึงดูดถ้าถามว่าเขาทำอะไรคุณได้ไหมอาจจะสร้างความรำคาญเล็กๆน้อยๆ ความสร้างความหงุดหงิดใจเล็กๆน้อยๆหรือบางคนอาจจะเอาหน้าที่การงานภาระบางอย่างของเขาอะมาให้คุณทำแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณก็ทำได้ แล้วก็คุณกลับมองว่ามันก็เป็นงานที่คุณต้องรับผิดชอบอะเนาะเป็นการฝึกงานอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณก็จะมองโลกในแง่ดีว่าก็ได้ทำงานเยอะขึ้นก็ไม่เป็นไรเหนื่อยมากขึ้นก็แค่นั้นแล้วก็เขาอาจจะไม่ว่างจริงๆก็ได้ต้องการความช่วยเหลือจริงๆก็ได้อารมณ์ประมาณนี้เหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ค่อนข้างเยอะนะคะเนี่ย แล้วก็ในอีกนัยหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาทำอะไรคุณมากไม่ได้หรอกนอกจากโยนงานบ้างสร้างความรำคาญใจบ้างหรือบางคนอาจจะมีการหยิบยืมเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่ามันก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อ่ะ แค่สร้างความเหนื่อยล้าให้คุณแต่ว่าสภาพจิตใจคุณเรามองว่าโจมตีไม่ได้นะ <laughs> เป็นคนที่ ไม่ได้ดูซีเรียสไม่ได้เครียดหรือว่าบางทีก็ไม่ได้ฟังอะไรที่คนอื่นเขาพูดนักหรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาเลยเลือก ฟังเฉพาะสิ่งที่มันดีๆ ถ้ากองนี้เป็นโรคซึมเศร้าเรามองว่ากองนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะเพราะเรารู้สึกว่าคนกองนี้เหมือนเข้าใจชีวิตในระดับหนึ่งแล้วก็ปล่อยวางได้ในระดับหนึ่งแล้วไม่เอาเรื่องบางเรื่องมาทำให้ตัวเองเครียดหรือตัวเองเสียใจเพราะว่าแค่เรื่องส่วนตัวฉันก็เหนื่อยพอแล้วนึกออกปะบางคนคิดแต่เรื่องเงินเรื่องการหาเงินของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้อาจจะคิดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระที่ต้องจ่ายเดือนนี้มีอะไรต้องจ่ายบ้างนะนู่นนี่นั่นอะไรเงินเพิ่งเข้าแต่ก็ต้องออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเงินก็จะอยู่ในความทรงจำมากกว่าอยู่ในกระเป๋า แล้วก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วคุณก็จะมีแบบว่า passion มองหาสิ่งที่คุณชอบมากกว่าที่จะไปวุ่นวายกับคนที่เขาไม่ชอบคุณแล้วคุณก็เอาตัวเองไปอยู่กับเขาก็ไม่ใช่คุณก็จะไม่ใช่ลักษณะนั้นดังนั้นคนที่จะมาทำความวุ่นวายทำความลำบากใจให้คุณได้เรามองว่าอาจจะทำให้ได้ไม่มากอาจจะแค่มาสร้างแบบอย่างที่บอกอ่ะเป็นเรื่องของภาระ เรื่องของงานเรื่องของนู่นนี่บางทีบางคนก็อาจจะมาเรื่องของรายจ่ายบางอย่างได้เช่นกันนะจ๊ะ มาดูสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ของคนกองนี้แทนแล้วกันนะ ดูเป็นคนดีเนาะไม่ค่อยมีศัตรู ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีศัตรูเนี่ยมาดูส่วนตัวดีกว่านะคะไพ่อาจจะเปลี่ยนนะจ๊ะ ขอ5ใบค่ะว่าสิ่งที่คนกองนี้ต้องระวังในช่วงนี้คืออะไร จริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้วนะชีวิตอ่ะค่อนข้างที่จะอยู่ในสันโดษแล้วก็บางคนอาจจะทะลุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ทะลุธรรมหรอกก็คือเข้าใจสัจธรรมบางอย่างได้ด้วยซ้ำแล้วก็เอาใจไปสนใจกับสิ่งที่เราสนใจดีกว่าบางที แม้ว่าจะขึ้นไพ่สันโดษขึ้นไพ่ Hermit แต่ฉันติดซีรีส์ฉันติดการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นึกออกปะช่วงนี้วันพีซมาแรงก็อาจจะ crazy วันพีซโดยไม่สนใจเรื่องอื่นให้มันหนักหัวหนักใจก็ได้ใครจะไปรู้ ติดพระเอกเรื่องนู้นเรื่องนี้ซีรีส์จีนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปอยู่กับพระเอกของฉันดีกว่า อยู่กับแฟนฉันดีกว่าอะไรอย่างงี้ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะบางคนถ้าเป็นสายออกกำลังกายออกกำลังกายเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะจ๊ะกินแล้วก็ให้ระวังเรื่องอาหารการกินค่อนข้างที่จะปรนเปรอตัวเองเต็มที่ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะน้ำหนักขึ้นได้ในบางคนนะคะ ก็คือหมายถึงว่ากินอะไรก็ตัวเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะให้ระวังไว้หน่อยละกัน happy กับการกินมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนอนน้อยคนกองนี้เป็นโรคอะไรนอนดึกนอนน้อยแล้วก็บางทีอ่ะมนุษยสัมพันธ์ช่วงนี้อาจจะน้อยไปด้วยก็ได้นะให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะคะมนุษยสัมพันธ์น้อยไปบ้างอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใครบ้างหรือออกไปเจอใครบ้างเธอ3ใบเลยอะ โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะคนกองนี้ก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสว่าคนอื่นจะมายังไงเพราะว่ากว่าเขาจะเข้ามาในโลกของเราสร้างความเดือดร้อนให้เราได้ก็คงยากในระดับหนึ่งอะนะ <laughs> ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังบางทีบางอย่างคุณทำเป็นกิจวัตรประจำวันมากเกินไปอะแต่ว่ามันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายได้นะ ให้ระวังไว้หน่อยหรือบางคนน่ะเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนขึ้นไพ่มาแบบว่าไม่ได้มีเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเลยแต่ณตอนนี้มันมีไพ่เกี่ยวกับโรคความแบบว่าซึมเศร้าคิดเยอะคิดมากหรืออารมณ์ไบโพล่าเกิดขึ้นได้นะ ดังนั้นเหมือนไพ่บอกมันอาจจะมาจากวัฏจักรก็คือ เรื่องที่เราทำเดิมๆอะเรื่องที่เราทำเหมือนเดิมบางครั้งถ้ามันไม่ดีมันก็จะส่งผลไม่ดีสะสมสะสมเรื่อยๆกับร่างกายกับจิตใจเราถูกไหมดังนั้นหาทางออกง่ายๆก็คือบางคนถ้าเกิดอยู่ในโลกส่วนตัวมากเกินไปอยู่ในบ้านมากเกินไปคิดเยอะคิดมากมากเกินไปเหมือนไพ่บอกว่าเราออกไปออกกำลังกายดูไหมออกไปเข้าสังคมดูไหมออกไปกินนู่นกินนี่หาเรื่อง รื่นเริงทำดูไหมก็ได้หรือไอ้กรณีนึงก็คือพวกสายที่แบบว่า extrovert อยู่แล้วอะ ออกกำลังกายมากเกินไปก็ให้ระวังประมาณตนไว้บ้างอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ อ่ะมาดูสิ่งที่ไพ่รูนอยากจะเตือนอีกรอบดีกว่า แล้วก็บางคนน่ะอยู่นิ่งไม่ได้มากเกินไป บางครั้งการอยู่นิ่งๆหรือการฝึกสมาธิก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งที่จะเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราแบบว่าสงบขึ้นก็ได้นะ เอามาดูไพ่รูนอยากจะเตือนอะไรคนกองนี้ในช่วงนี้บ้างคะขอ5ใบ แต่บางคนเนี่ยให้เริ่มออกกำลังกายแล้วก็ดูแลการกินไว้ด้วยนะจ๊ะ ขึ้นไพ่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ อย่างรวดเร็วเข้ามานะ แต่เรามองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่ไพ่ต้องระวังช่วงนี้ก็คือ ให้ระวังอะไรเสียอะไรพังอะไรหาย มีการสูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ระวังคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ จับตาดูไว้หน่อย อย่าเพิ่งแบบว่า friendly กับทุกคนนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ แล้วก็บางคนให้ระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้น แจ้งเตือนอีกแล้วนะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนผู้หญิงเนาะ ระบบภายในของผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังไว้หน่อย ระบบน้ำในร่างกาย แล้วก็เรื่องของอารมณ์ แล้วก็ในที่นี้อาจจะรวมถึงเรื่องของ แม่ญาติใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง เจ้านายที่เป็นผู้หญิง หรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนตัวเองเนี่ยแหละที่เป็นผู้หญิงอ่ะ อาจจะทำให้มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นได้ และอาจจะมีการทะเลาะกัน อาจจะมีการแบบว่าบางคนอาจจะมีการเลิกคบกันเกิดขึ้นได้อะแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอก อาจจะแค่ทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆเนาะลิ้นกับฟันนะเธออยู่ใกล้กันก็กระทบกระทั่งกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมแล้วเรามองว่าไพ่ก็ถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงไม่ใช่ว่าไม่แรงโดยเฉพาะใบเนี้ยมันก็เหมือนไพ่ The Death นะเธอในไพ่ทาโร่น่ะ ดังนั้นก็มีสติกับทุกย่างก้าวนะคะอันนี้ไพ่แค่เตือนบางทีอาจจะแค่ทำของพังทำจานแตกอะไรอย่างนี้ก็ได้ดังนั้นถ้าจะแก้เคสก็คือทำอะไรเสียอะไรพังไปสักอย่างก็ได้หรือบริจาคเลือดก็ได้บริจาคโลงศพก็ได้เพื่อความสบายใจนะคะแล้วก็ช่วยเหลือแม่และเด็กก็ได้เช่นกันนะ ว่าแบบว่าเด็กองเด็กอ่อนที่แบบว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอเรื่องราวดีๆนะคะศัตรูคิดร้ายหรือใครคิดที่ไม่ดีเนี่ยขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองทำอะไรคนกองนี้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าคนกองเนี้ยโอ้จิตใจดีเหมือนนางฟ้านะคะยังไงขอให้เจอเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้าเช้า ค่ะมาถึงกองที่3นะคะใครที่เลือกกองที่3บางครั้งตั้งสมาธิไว้ได้เลยเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรนะคะ มาดูกันสิว่าคนที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ย ช่วงนี้เขาจะทำอะไรเราได้ไหม ขอ5ใบ คนกองนี้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยยุ่งกับใครนะเหมือนมีหน้าที่อะไรก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในที่นี้มองว่าตัวเราก็เป็นคนจิตใจดีเนาะมองโลกในแง่ดีนะคะมันน่ามันโหนกมากเลยคนกองเนี้ยเหมือนประมาณว่าฉันก็เป็นคนดีนะฉะนั้นคนที่จะคิดร้ายหรือทำอะไรฉันก็คงทำไม่ได้หรือบางคนอาจจะคิดว่าไม่มีด้วยซ้ำ ฉันก็เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์อีกแล้วนะจ๊ะสิงสาราสัตว์เพื่อนๆอะไรเนี่ยให้การช่วยเหลือกันดีนะมีแต่คน happy อะไรอย่างเงี้ย สองไม้แต่มีคนจับตามองคุณอยู่นะคะ ถามว่าทำอะไรได้ไหมเอาจริงๆทำอะไรไม่ได้มากหรอก อะทุกกองจะเจออย่างนี้ถ้าเกิดคุณมีศัตรูเป็นตัวเป็นตนนะเรามองว่ามาดูดวงส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าพลังงานโดยรวมเหมือนจะไม่ได้มีกองไหนที่แบบว่าดูร้ายแรงนะคะเรารู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้มากหรอก แล้วคนกองนี้เรารู้สึกว่ามีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือ บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่มองเห็นได้หรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่ามีการช่วยเหลือเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วแม้ว่าคุณจะเดือดร้อนเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะมีการแบบว่าได้รับการช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง เข้ามานะคะแต่ว่าช่วงนี้อ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะทำจริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบบางอย่าง ความรู้ความสามารถคุณมีพอไหมนู่นนี่นั่นเหมือนมาลองภูมิอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะพยายามที่จะเสียพยายามที่จะจับผิดคุณเหมือนประมาณฉันจับตามองเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยฉันรอโอกาสอยู่นะแต่ถามว่ามันมีโอกาสไหมในช่วงนี้เรามองว่าไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะถ้าจะทำก็ทำได้แต่เล็กๆน้อยๆซึ่งทำไม่ได้มากเพราะว่า ตัวเรา ในแง่ดีก็คือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนคิดเยอะเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่ามองโลกในแง่ลบด้วยแล้วก็เราอาจจะไปสนใจอย่างอื่นไม่ค่อยสนใจเขาก็ได้มันทำให้เขาเลยไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมาก กับจิตใต้สำนึกเราด้วยก็เลยไม่ได้ดึงดูดพลังงานอะไรสักเท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆ กวนใจเราแค่นั้นแหละแล้วก็บางคนเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วพื้นฐานเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วก็ในที่นี้ชอบทำบุญสุนทานอยู่แล้วดังนั้นรูปแบบของการตอบแทนในสิ่งที่คุณทำมันก็จะมาในรูปแบบของการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆบางทีบางคนอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้หรอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเหลืออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราอ่ะเอ๊ะ บางทีการข้ามถนนของเราอ่ะมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงอุบัติเหตุแต่อาจจะมีบางอย่างช่วยก็ได้นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะแต่เรารู้สึกว่ามันมีคนคอยช่วยเหลืออย่างที่บอกก็ทั้งสิ่งที่มองเห็นได้แล้วก็มองเห็นไม่ได้นะจ๊ะ ก็เลยมันไม่เปิดโอกาสให้คนที่คิดร้ายทำอะไรกับเราได้สักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ดวงกำลังเฮงกำลังปังก็ได้ใครจะไปรู้แต่อย่างที่บอกอะเราก็ต้องระวังตัวเองไว้ด้วยนะเพราะเขาจับตามองอยู่ถ้าเกิดเราพลาดเมื่อไหร่ก็อาจจะโดนเสียบได้เหมือนกันนะจ๊ะแล้วช่วงนี้คนกองนี้มีอะไรต้องระวังเพิ่มไหมคะ ขอ5 ใบค่ะ พลังงานค่อนข้างดีนะจ๊ะเธอ ใครที่สายทำบุญสายสุนทร อะไรทำบุญสุนทานอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นนะให้ระวังไว้หน่อยแล้วก็การตัดสินใจบางอย่างอย่าตัดสินใจแบบฉับพลันทันด่วนนะคะเพราะว่าอันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบคนอื่นทำหรอกตัวเองทำตัวเองนี่แหละให้ระวังไว้หน่อย คนอื่นอาจจะทำอะไรเราไม่ได้แต่เราอะทำตัวเองได้ ในที่นี้เรามองว่าอาจจะเป็นเรื่องของรายจ่ายก็ได้เรื่องของการตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันตัดสินใจผิดอ่ะ ดังนั้นอย่าตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วขาดความย้ำคิดย้ำ ขาดไม่ใช่ความย้ำคิดย้ำทำดิขาดความไตร่ตรองดีกว่าเนาะการหาเหตุผลฉะนั้นค่อยๆคิดถ้ามีเรื่องอะไรยิ่งสำคัญก็ยิ่งต้องค่อยๆคิดนะคะอย่าให้อารมณ์นำนะจ๊ะ โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่ามันมีการหุนหันพลันแล่นหรือการที่ทำอะไรไม่ละเอียดอ่อนไม่รอบคอบนั่นแหละที่ทำให้เราเจอปัญหานะแล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับหนึ่งคนรอบตัวคนในบ้านหรือว่าเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยได้ที่อาจจะมีการสร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆให้กับเราได้นะจ๊ะแล้วก็ในที่นี้ขับรถขับราหรือการเดินทางการขนส่ง คนในเครื่องแบบก็ให้ระวังไว้ด้วยนะแล้วก็ เนื่องจากไพ่มันเกี่ยวกับทะเลฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับน้ำไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแต่เรามองว่า มันไม่มีใครจะทำร้ายเธอนอกจากเธอทำร้ายตัวเองอ่ะฉันขำว่าคนกองนี้ <laughs> บางทีศัตรูไม่ใช่เป็นใครหรอกค่ะคนที่คุณส่องกระจกอยู่นั่นแหละค่ะ <laughs> ตัวเองทำตัวเองล้วนๆแล้วนะคะ <laughs> ให้ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะจ๊ะเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะระวังการผิดพลาดบางอย่างแล้วก็มีเกณฑ์อุบัติเหตุอยู่ด้วยนะ เอามาดูสิ่งที่ไพ่รูนอยากจะเตือนในช่วงนี้ซิมีอะไรบ้างขอ3ใบค่ะ บางคนก็แบบโอ้ไม่น่าสั่งซื้อของเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเงินหมุนไม่ทันก็ได้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆขำๆก็ได้เธอ คนกองนี้มีเกณฑ์เสียเงิน ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเหมือนไพ่กำลังเตือนว่าให้ออกกำลังกายบ้างนะให้ขยับหน่อยนะ ให้ระวังแบบว่าเรื่องความดันเรื่องไขมันไว้นิดนึงนะจ๊ะแล้วก็อีกเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของเงินอาจจะทำอะไรเสียอะไรพังอะไรหายหรือมีเกณฑ์ต้องใช้เงินกับบางสิ่งบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุหรือว่ามีเกณฑ์ป่วยฉับพลันเกิดขึ้นได้นะยังไงก็ดูแลตัวเองหน่อยนะคะในช่วงนี้ ฝนอาจจะตกเนาะอากาศเปลี่ยนก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าเหมือนมาดามเนี่ยอยู่ๆมีดก็บาดโอ้ยแผลน่ากลัวมากอยู่ๆมีดก็บาดแล้วก็ติดเชื้อนิดน้อยนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วแล้วก็บางคนก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจอ่อนไหว มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำให้ระวังไว้ด้วยนะคะคนกองนี้น้ำท่วม น้ำซึมห้องน้ำก๊อกลงก๊อกรั่วอะไรพวกนี้นับหมดนะจ๊ะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์หรือบางคนความสวยเป็นเหตุอ่ะมีเสน่ห์มากเกินไปก็อาจจะทำให้แบบว่าเจอเรื่องราวน่าปวดหัวเพราะว่าความสวยเป็นเหตุได้เหมือนกันนะสำหรับบางคนนะจ๊ะ แล้วก็บางคนถ้าเกิดมีเซนส์ในช่วงนี้ถามว่าฟังเซนส์ได้ไหมฟังได้แต่พิจารณาให้ดีอย่าตัดสินใจหุนหันพลันแล่นเพราะบางครั้งเซนส์เราอาจจะไม่แม่นนะจ๊ะ ยังไงขอให้ทุกคนเจอเรื่องราวดีๆใครที่คิดไม่ดีก็ขอให้เขาทำไม่สำเร็จนะขอให้ศัตรูทั้งหลายแพ้ภัยตัวเขาเองละกันยังไงก็ขอให้ทุกคน happy เจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชล